ขอบคุณนะครับสสเท้งนะครับแหมมีการส่งคำถามสดมาให้ผมซะด้วยนะครับไม่ได้เตรียมการกันไว้ล่วงหน้าเลยนะครับแต่สามารถตอบได้นะครับเพราะว่าจริงๆเป็นข้อเท็จจริงที่ประชาชนเองก็ควรจะต้องทราบแล้วนะครับแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงที่ทางภาครัฐเองเนี่ยควรที่จะนำเสนอให้กับประชาชนไม่ให้เกิดความสับสนนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นที่ผมจะมีการพูดถึงเหมือนกันนะครับว่ามันมีประเด็นที่อาจจะสร้างความสับสนในหมู่ประชาชนอยู่พอสมควรว่าต่อไปนี้แนวทางมันควรจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะครับตอบคำถามสสเท้งผมจับประเด็นได้ประมาณ2เรื่องนะครับขออนุญาตตอบสั้นๆใช้เวลาสั้นๆตรงนี้นะครับว่าในเรื่องของวัคซีนเนี่ยนะครับประชาชนเนี่ย ก่อนหน้านี้ทางภาครัฐเนี่ยนะครับได้มีการทำการสำรวจไปแล้วนะครับว่าประชาชนเนี่ยกว่า80%เลยนะครับมีความต้องการที่จะฉีดนะครับตัววัคซีนแต่ปัญหานะครับจากที่ทางพวกเรานะครับแล้วก็สสเท้งเองนะครับแล้วก็สสเขตอีกหลายท่านลงไปพบปะพี่น้องประชาชนที่อยู่หน้างานจริงๆปรากฏว่าพอเราถามเขาต่อโอเคแหละเขาบอกครับว่าเขาอยากที่จะฉีด ถ้ามีวัคซีนเขาก็อยากที่จะฉีดวัคซีนเพราะเขาเชื่อว่าวัคซีนเนี่ยจะเป็นทางออกและเป็นหนทางที่จะทำให้วิกฤต ในครั้งนี้เนี่ยมันจบลงได้ แต่ปัญหาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มไม่แน่ใจนะครับว่าฉันอยากฉีดแหละแต่ฉันยังไม่กล้าไปฉีดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย น่ากลัวมากๆนะครับถ้าเราไม่สามารถที่จะถ้ารัฐไม่สามารถทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อมั่นได้ไม่สามารถทำให้เกิดความศรัทธาในความเชื่อมั่นนะครับในข้อมูลเชิงวิชาการนะครับอย่างหนักแน่นในหมู่ประชาชนว่าการฉีดวัคซีนดีกว่าไม่ฉีดฉีดเนี่ยดีกว่าไม่ฉีดนะครับแล้วก็วัคซีนโควิดเนี่ยกันตายแต่ไม่ได้กันติดนะครับแต่อย่างไรก็ตามฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะครับอันนี้ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับในส่วนอันที่2นะครับที่สสเท้งเนี่ยได้ถามมาโดยผ่านจากชาวบ้านมาอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่า ทางกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับได้ประกาศวงออกเป็น3วงนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีโอ้โหมีการประกาศสีแดงสีเหลืองสีเขียวเนี่ยเต็มไปหมดนะครับมีการประกาศทั้งพื้นที่มีประกาศทั้งคนมีประกาศทั้งโอ้โหนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะครับมีหลายสีหลายรูปแบบเหลือเกินนะครับแต่กรณีที่สสเท้งเนี่ย กรุณาถามมาเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของกรมควบคุมโรคที่แบ่งคนออกเป็น3วงวงสีแดงวงสีเหลืองแล้วก็วงสีเขียววงสีแดงคือวงที่สัมผัสกับผู้ที่ยืนยันแล้วว่าติดเชื้อกลุ่มนี้อย่างไรก็ตามต้องไปตรวจนะครับเพื่อหาเชื้อถ้าติดนะครับเป็นบวกเนี่ยก็ต้องเข้าสู่แนวทางการรักษาต่อไปแต่ถ้าเป็นลบนะครับก็ต้องกักตัวนะครับอย่างน้อยก็14วันและต้องมีการตรวจซ้ำด้วยนะครับในวันที่7หลังจากที่ตรวจครั้งแรกหรือวันที่13นะครับนับจากวันที่สัมผัสกับเชื้อหรือว่ามีความเสี่ยงแล้วแต่ว่าเวลาใดจะถึงก่อนนะครับ ส่วนวงสุดท้ายเนี่ยคือวงสีเขียวคือคนที่สัมผัสต่อไป2ทอดซึ่งวงสีเขียวเนี่ยค่อนข้างปลอดภัยนะครับแต่ตัวปัญหาก็คือที่สสเท้งได้ถามมานะครับคือวงสีเหลืองเนี่ยตรงกลางที่สัมผัสกับวงแรกนะครับวงแรกเนี่ยสัมผัสกับคนติดเชื้อถูกไหมฮะแต่วงที่2เนี่ยวงเหลืองเนี่ยสัมผัสกับวงแดงอีกทีนึงนะครับซึ่งวงแดงเขาอาจจะไม่ติดเชื้อก็ได้เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงแต่ยังไม่ใช่ความเสี่ยงที่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นประชาชนที่อยู่ในวงสีเหลืองนี้นะครับตามประกาศนี้นะครับให้ดูแลตนเองนะครับและหลีกเลี่ยงประกาศก็ใช้คำว่าให้หลีกเลี่ยงที่ชุมชนให้หลีกเลี่ยงกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็พยายามแยกตัวแต่ไม่ได้ใช้คำว่ากักตัวแต่พยายามให้แยกตัวออกมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็มีผู้สอบถามเข้ามาเยอะเลยครับสสเท้งครับว่าเอ๊ะตกลงมันคือยังไงนะครับก็สรุปก็คือให้ระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะครับปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีความจำเป็นที่จะไปในที่ชุมชนต่างๆนะครับหรือแม้แต่อยู่ที่บ้านเองก็ตามเนี่ยก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงสมาชิกบุคคลอื่นในครอบครัวนะครับหมั่นดูแลตัวเองนะครับใส่แมสใส่หน้ากากนะครับแล้วก็หมั่นล้างมือ ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตใช้เวลาเล็กน้อยนะครับในส่วนของผมเองนะครับที่จะมาแถลงการเพิ่มในอีก3ประเด็นนะครับสั้นๆนะครับในประเด็นแรกเลยนะครับก็คือประเด็นเรื่องของการทำ Home Isolation นะครับหรือว่า Home Quarantine ประเด็นที่2คือการเร่งรัดนะครับให้เพิ่มอัตราเร็วในการฉีดวัคซีนส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือการเร่งรัดนะครับให้ตระเตรียมทรัพยากรต่างๆเพื่อที่จะฉีดวัคซีนปริมาณมากในครึ่งปีหลัง ในประเด็นแรกก่อนนะครับคือเรื่องของ Home Isolation ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ยคงเห็นกันดีนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยได้ทำ New High อยู่หลายครั้งนะครับซึ่งการระบาดในระลอกนี้เนี่ยเป็นการระบาดในระลอกที่3หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าระยะที่3ซึ่งเป็นที่คาดหมายในทางวิชาการอยู่แล้วครับว่าการระบาดในคลื่นนี้เนี่ยมันจะมีความสูงมากกว่าในคลื่นที่2แล้วก็ในคลื่นที่1นะครับเพราะฉะนั้นคลื่นที่มันสูงขนาดนี้เนี่ยเราจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นกราฟที่ชันขึ้นเรื่อยๆชันขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเรายังคงที่จะดื้อดึงนำคนที่มีเชื้อนะครับ เข้าไปอยู่ใน state quarantine ทั้งหมดเนี่ยอาจจะทำให้ระบบเนี่ยไม่สามารถคงอยู่ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วตามธรรมชาติของโรคว่าโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับกว่า80% ถึง 90% เนี่ยเขาไม่มีอาการครับ และคนหนุ่มสาวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงเพราะฉะนั้นแล้วการที่เอาคนเหล่านี้นะครับบางส่วนเข้าไปอยู่ใน state quarantine เนี่ยอาจจะทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณสิ้นเปลืองทรัพยากรและไม่สามารถจัดสรรสถานที่รองรับกับบุคคลที่มีความจำเป็นที่ต้องการจริงๆในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนหลายท่านพี่น้องสื่อมวลชนคงเห็นถึงปัญหานี้เจ้าหน้าที่รัฐเองทางภาครัฐเองผมก็เชื่อว่าท่านได้เห็นถึงปัญหานี้ว่าคนที่ตรวจแล้วผลเป็นบวกแต่ถูกไล่ให้กลับบ้านแล้วก็ให้กักตัวเองอยู่ที่บ้านโดยที่ประกาศของท่านเองก็บอกว่าจำเป็นที่จะต้องเข้าไปอยู่ในการดูแลของภาครัฐเหล่านี้จะทำอย่างไรนะครับซึ่งข้อเท็จจริง กับประกาศที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสอดคล้องและดำเนินการไปได้ คล้ายๆกับกฎหมายหลายฉบับในประเทศไทยนะครับที่มันขัดกับหลักปฏิบัติที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นครับอย่างนี้ครับ เมื่อวาน นะครับผมได้เห็นแนวทางของทางกรมการแพทย์แล้วนะครับในหมู่คุณหมอเนี่ยได้มีการส่งต่อกันและผมก็ได้รับทราบเรื่องแล้วเหมือนกันนะครับว่ามีแนวทางในการทำ home isolation แล้วมีแนวทางในการทำ home quarantine แล้วแต่วันนี้ผมก็นั่งลุ้นประกาศจากศบคอยู่ครับว่าจะมีการพูดถึงเรื่องนี้หรือไม่ แล้วก็ผมก็ได้ผิดหวังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ายังไม่เห็นการพูดถึงเรื่องนี้อยู่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญครับไม่ได้บอกว่าทุกคนสามารถทำ home quarantine หรือว่าเอาไป isolation ที่บ้านได้มันจะต้องมีความเหมาะสมซึ่งประกาศเนี่ยได้มี ข้อบ่งชี้เป็นขั้นๆมาแล้วนะครับว่าบุคคลไหนบ้างที่เหมาะสมที่จะเข้าไปอยู่ใน State Quarantine หรือบุคคลไหนบ้างที่สามารถทำ Home Isolation ได้นะครับทีนี้เนี่ยปรากฏว่าประกาศนี้ก็ไม่ได้ประกาศออกมาผมเลยอยากเรียกร้องนะครับให้ทางภาครัฐนะครับได้ให้ความรู้เหล่านี้สู่ประชาชนได้แล้วนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าท่านจะประกาศออกมาวันไหนเนี่ยอีก3วันสมมุติท่านประกาศตู้มออกมา ประชาชนไม่ทราบครับประชาชนยังไม่มีความเข้าใจครับเพราะฉะนั้นแล้วจะทำให้เกิดความสับสนยิ่งกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องเตรียมรับมือในเรื่องนี้ประเด็น2กับประเด็นที่3เนี่ยผมขออนุญาตรวบประเด็นเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้ใช้เวลามากคือเรื่องการเพิ่มอัตรากำลังในการฉีดตอนนี้อัตรากำลังของเราเนี่ยอาจจะฉีดกันอยู่ที่ประมาณสักวันหนึ่ง10,000นะครับ 20,000 หรือแม็กซิมัมเนี่ยไม่เกิน 30,000 รายแต่ท่านครับ ในครึ่งปีหลังเนี่ยเราจะได้รับวัคซีนเนี่ยเดือนหนึ่งสูงสุดถึง10ล้านโดสนะครับต่อเดือนถ้าท่านไม่เพิ่มอัตรากำลังให้ได้สูงขึ้นอีก10เท่าคือสูงถึงประมาณ 300,000 ถึง 400,000 รายต่อวันเนี่ยท่านจะไม่สามารถที่จะฉีดวัคซีนเหล่านี้ให้มันทันกับเวลาและไทม์ไลน์ที่ท่านได้วางเอาไว้ว่าท่านจะเปิดประเทศเมื่อไหร่นะครับและประการสุดท้ายเนี่ยก็คือว่านอกจากการที่ท่านจะต้องจัดเตรียมสถานที่บุคลากรหรือว่าการร่วมมือจากภาคประชาชนนะครับทางโรงพยาบาลเอกชนต่างๆเนี่ย นอกจากตัวบุคคลและสถานที่แล้วเนี่ยนะครับประการสุดท้ายที่สำคัญประการที่3เนี่ยคือเรื่องของ อุปกรณ์ที่ใช้แล้วสิ้นเปลืองไป ผมพูดหลายครั้งในหลายโอกาสแล้วนะครับว่าอย่าให้เกิดปัญหาซ้ำรอยเดิมอย่างเช่นหน้ากากอนามัยอีกที่เมื่ออุปสงค์มากกว่าอุปทานแล้วนะครับได้ของมาในราคาแพงที่ด้อยคุณภาพแล้วยังขาดแคลนอย่าให้เกิดสิ่งนี้กับเข็มและหลอดฉีดยาไม่ใช่ว่าเกิดสถานการณ์ที่มียาแต่ไม่มีเข็มนะครับตรงนี้ก็ขออยากให้ระวังไว้นะครับแล้วก็ขอฝากผ่านพี่น้องประชาชนรวมถึงสื่อมวลชนนะครับไปถึงทางภาครัฐด้วย